ตั้งแต่คบกับอ้ายเพิ่นนี่ดีขึ้นหลายบ่
แม่นก็หนึ่งมาเราก็บ่ได้ค่อยไปลำบากหาเงินหายามบ่มีก็โทรหาลูกเพิ่นก็เพิ่นก็ป้อนเด้เทื่อละสองแสนเทื่อละแสน
อ๋อ โดยโดย โดย
กินมื้อบ้านบ่เท่งก็บ่มีเงินใส่น้ำมันรถก็โทรเพิ่นก็เอามาให้ไปกดเงินมาให้
ดีแล้ว เออ
เพิ่นได้
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเนาะหลังจากห่างหายหลายมื้อหลายเว้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าสาเหตุเป็นไข้พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็เข้ามากับบ่าวเท่เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาหาเอื้อยตุ๊กแม่น้องโชคหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลังจากที่ว่าสาวตุ๊กเนาะพี่น้องหมู่บ้านสายบุญนี่แหละแม่น้องโชคพี่น้องเพิ่นก็ได้มีลูกมีผัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยก็เข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มากับบ่าวเท่หั้นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นกำลังถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาหาเอื้อยตุ๊กทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดหลังจากว่ามีลูกมีผัวมีครอบครัวเนาะชีวิตเพิ่นก็ดีขึ้นหลายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นมีครอบมีครัวก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเนาะโดยอาจังไดก็เข้าไปหาเอื้อยตุ๊กแม่น้องโชคพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่าวพามีก็ยืนอยู่ที่หมู่บ้านสายบุญพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าตอนนี้ก็สิเข้าไปหาทางอันเอื้อยตุ๊กก่อนพี่น้องเอ้ยเอ้ารถใหญ่ไผน้อจอดนี่พี่น้องเอ้ยหน้าบ้านหน้าเฮือนเอื้อยตุ๊กเนาะพี่น้องรถผัวเพิ่นบ่หรือว่าจังไดเนาะเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซานบ่คือว่ามีรถใหญ่มาจอดหน้าบ้านหน้าเฮือนเนาะพี่น้องว้าไผอันนี้ผู้น้อยๆอันนี้น้ำฝนมาไขประตูให้บ่สบายดีน้ำฝนใช้แม่พ่อไปใส่อยู่ในบ่เออผู้เอื้อยตุ๊ก <laughs> ไขเขาเลยบ่นี่เอ้ยเออเอาไปในนี่บ่นอกบ่เออว้าประตูเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยป้าน้ำฝนเข้าไปในผู้รถใหญ่ไผตุกนี่ของเจ้าบ่หน้าบ้านนี่ <laughs>
มาบ้านน้องทงติ
โอ้คิดว่ารถใหญ่
มาบ้านน้องทงแขกบ้านน้องทงเพิ่น
พวกเออตุกเสียดอก บ่
เออถูกเป็ดคือมาขี่ใส่หมดเลยดิ
<laughs> เออ ได้เป็ดลายให้นั่นแหละเนาะสบายดีเด้อตุกเด้อ
เลยสบายดีจะลืมสวัสดี
<laughs>
เป็นไข่ด้วยนี่ฮะ
ไข่บ่เอ
แม่น
อเฮาก็เป็นไข่คือกันแต่ก็ไข้แน่แล้วนะ
เป็นไข่ แล้วก็เป็นสองสามมื้อนะ
สามีไปไสมื้อนี้
ไปลงไม้
ลงไม้โอ
บ่น่ามาหาปลาแต่เช้า
้ เฮ็ดเวียกเกี่ยวแก่กับไม้บ่
ห่านไม้เพิ่นคือเก่าหั้นแหละแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อสร้างเพิ่นนำเบิ่งเป็ดเพิ่นขึ้นมาขี่ใส่
โดยโดย ได้เป็ดบ่เท่จักโตกว่าตุก
สิบหกโต
สิบหกโต โอ้หลายอีหลีนี่เนาะ
สำสิเลี้ยงเนาะ
น้องโศกน้องแอน้อยบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้เข้าไปหาเพิ่นก่อน
ลูกผิด โซกโซกโซกคนที่งาม
โอ้น้องโศกสบายดี โอ้น้องแอนน้อยพี่น้องเอ้ยอ้าบ่ได้พ้อน้องโศกแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ยปหยังหลายๆเดี๋ยวนี้เรียนน่ะปสองน้องแอนน้อยเด้ซะ
อนุบาลสาม
อนุบาลสามยังบ่ทันขึ้นห้องบ่น้องน้องโศกจังว่าอยู่ปสองตะกี้อยู่ห้องปหนึ่งบ่โอ้มื้อนี้วันจันทร์พักบ่มื้อนี้
โดย
น้ำฝนเด้บ่ทันเรียนบ่น้ำฝนใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะน้องน้ำฝนแต่ก่อนน้อยๆพี่น้องเอ้ยบัดนี้ใหญ่แล้วก็เว้าเก่งแล้วบัดนี้กินข้าวกับหยังน้องโศกมื้อนี้
กินข้าวกับ ชิ้นหมู ขั่วซี้นหมู
โอ้ได้กินแนวแซ่บแท้ได้มาไสหะ
พ่อซื้อมา
พ่อซื้อมาปาโธ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะมื้อนี้เนาะโดยโดยผู้แล้วตุกเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังอยู่ในผู้พี่น้องเอ้ยโดยป้าโธ่หน่อไม้บ่หาตุก
น้องไม้สังไพ
สิเอาไปขายบ่
บ่แหละบ่ได้ไป
มื้อนี้น่ะพักเป็นไข้บ่
เป็นไข้ได้สามมื้อเลย
<laughs>
สามมื้อเลยซ้อนี่ค่ะผู้เดียวเลยสองมื้อ
เป็นผู้สาวเลยเด้น้ำฝนกันเนาะใหญ่เป็นผู้สาวเลย
เห็นไหม สุดดื้อ
<laughs> จักปีเลยเหรอตุก
สองสามเลย
สามปีอ่า
สามปีหนึ่งเดือนไปบัดนี้ผู้ไปอยู่พัดลมผู้โทรศัพท์ผู้ไป
<laughs>
บ่ไปก็บ่ไปเลยนั่งลงเบิ่งผู้ทาสติ๊กผู้มุมเมาอยู่พามีก็ลงเนาะเออบ่
ไข่บ่น้ำฝนหรือว่าเจ้าไข่ฮะ
ข่อยได้ไข่
อ๋อ
สามมื้อเลย
ไผก็ไข่เนาะเดี๋ยวนี้นะ
หนักหัวข้างเดียวนี่นอนในแฮกเต็กใครเนี่ยแต่ว่าไปหาข้าวปลายังหาหน่อไม้
แม่นแม่น
ไปแล้วมาเมื่อยไอเจ็บปวดคอเลย
มื้อนี้บ่ มื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้ฮะ
ไปมาเลยไปหาหน่อไม้อีกคือไม่เห็นได้แล้ว
ผัวไปเฮ็ดเวียกเพิ่นเอาเป็นวันบ่เออตุกผัวเจ้านะ
เอาเป็นวันพันละแสน
โอ้วันละแสนพี่น้อง
แม่น
อ่าวัน
เพิ่นให้มื้อละแสน
โดยโดย ตั้งแต่อันเดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะตุ๊กคืออันตั้งแต่คบกับอ้ายเพิ่นนี่ดีขึ้นหลายบ่
แม่นก็หนึ่งมาเราก็บ่ได้ค่อยไปลำบากหาเงินหาหยังไปก็บางเทื่ออ้ายอีหล่าโอ้ยน้ำผลน่ะดื้อแฮงนี่ได้เจ้า
โดย โดยโดย
อือบ่แพงดอกดื้อนี่บ่แพงดอกไปไปอยู่ไหนไปจ้ะไป
<laughs>
โสเด้อเออสาวนี่เออบ่ได้อยู่ซื่อเลยจักดื้ออีหลีได้
อืม <laughs>
เพิ่นให้วันละแสนก็ได้กินนำเพิ่นนั่นแหละเราก็
โดย
เดี๋ยวนี้แฮ่งเต็กบ่ได้ไปหาหยัง
ดีแล้วยังว่ามีลูกมีผัวเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นยังมีผู้ช่วย
มีผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าช่วย
ข้าวก็โลหนึ่งสิบปลายพันแล้วสิบเจ็ด
อื
สิบหก สิบเจ็ดพันแล้วข้าว
ม คือเพิ่นก็คือเรือนลาวนี่บ่ได้ให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เพิ่นก็
บ่บ่ได้มีไร่มีนาบ่เฮ็ดดอกบ่ดื้อบ่ดื้อคน
อื ม เพิ่นเพิ่นก็มีแบบมีเรือนเป็นของตัวเองบ่ผัวเจ้าก็
ก็มีเรือนไม้เรือนตะกี้นะเรือนเรือนสองชั้น
เรือนสองชั้น
แม่น
เพิ่น
ก่อตารางไม้อยู่เทิง
ไผซะอยู่อยู่เพิ่นลูกเพิ่นบ่
บ่มี
บ่มี
บ่
อ๋อ
มีแต่ลูกหลานเพิ่นก็เขาอยู่เขาก็ไปๆมาๆนั่นแหละหลานก็
โดยโดยโดย
ยามเขาจะไปก็ไปเดี๋ยวผู้ชายวัยรุ่น
คือแต่ก่อนก็แต่เจ้าบ่ทันมาอยู่พี้นี่เออตุอันคืออยู่อันเรือนเพิ่นน่ะบ่
บ่ได้เขาอยู่ละเก้าพี่อยู่กระตูบข้อยพี่
อืม
แต่เราก็ชวนมาอยู่อยู่มันบ่บ่คือเรือนเราเอง
แม่นหั้นแหละเนาะ
แม่นลูกเต้าเพิ่นก็มีลูกเต้าเพิ่นก็ไปเช่าห้องแถวอยู่เขาก็ไปอยู่ในครอบครัวเขาก็บ่อยากมาอยู่
โดย
บ่ดื้อ
โดยก็คืออันลูกเพิ่นจักคนก็เออตุ
สองคน
สองคน
แม่นโอ้ยเพิ่นได้ครอบได้ครัว
อืมใหญ่เบิดแล้วเนาะ
ผู้หญิงสองคนเป็นสาวแล้วจนได้ครอบได้ครัวแล้วผู้หนึ่งก็ไปอยู่นำผัวอยู่ไทยพู้น
เพิ่นก็มาเอาเจ้าสามคนลูกสามคน
แม่ ยามบ่มีก็โทรหาลูกเพิ่นก็เพิ่นก็ป้อนเดะเทื่อละสองแสนเทื่อละแสน
อ๋อ โดยโดย โดย
กินมื้อบ้านประเทศก็บ่มีเงินใส่น้ำมันรถก็โทรเพิ่นก็เอามาให้ไปกดเงินมาให้
ดีแล้ว เออ
เพิ่นเฮ็ดเวียกโรงงานประกอบกล้อง
โดย
เพิ่นก็ดาวน์รถ
ลูกเพิ่นน่ะบ่
แม่นเพิ่นจ่ายค่าดาวน์รถแหน่
โดยโดย
เงินเดือนเพิ่นก็เออก็กุ้มกินดอกสามล้านปลาย
คืออันผัวเจ้านี่แบบมาตอนแลงนี่ได้คุมื้อแม่นบ่
ทางเพิ่นโอ ได้คุมื้อได้ก็ซื้อข้าวมาซื้อของกินแต่ละมื้อก็
อื
ข้าวของกิน
มโดยโดย
กันแต่ละมื้อก็ต้องได้ซื้อข้าวอีกคุมื้อคุมื้อ
ดีแหละเนาะที่ว่ามีครอบครัวบัดนี้
เดี๋ยวนี้แฮ่งเต็กภาระเป็ดอีก <laughs> อยากเลี้ยง
เป็ดจักโตก็เป็ดน่ะ
สิบหกตัว
ว้าส่ำสิเลี้ยงแล้วบัดนี้เนาะ
เพิ่นจนเรื่องจนแหลกอยู่
บ่
ไข่เป็นทิศสองทิศพู้นจัก
ไข่ อืมน้องโชคพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลือดจาง
เลือดจางบ่น้องโชคนี่นะ
เลือดจาง
อืม
ขาดเลือด เอเมอะอยู่เบิ่งคือสิบ่หันบ่แห้งแข็งแห้งได้
แม่น
สีหน้าสีหน้าแล้วนี่
<laughs> คือฝนสิตกอีกแล้วบัดนี้เนาะ
แม่เป็นต่อนักครัวอยู่คึกๆอยู่
อันนี้นะเอาไปขายบ่ตุกส่ำนี้หาได้เท่าใดนี่ฮะ
บ่ได้ไปเลยเจ็บหัวอยู่ครับวินหัวเลย
อาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้อันไผ่บ่นี่งามๆแหนงแหนงมันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้อยสังไพ่สังไพ่หมดเลย แหนงมันกับตะปูดมัน
<laughs> ขายมาบวบนำแม่นบ่
หัวบักบวบก็เอาให้ประเทศกินทงยางหนึ่งเอาในทางล่างพอเหยียบลงให้เป็ดอันนั้นกินหญ้าก็เลยปิดออกซะมันแก่แล้ว
บัดนี้ก็เลี้ยงเป็ดนำ
เลี้ยงเป็ดนำ
คือเพิ่นไปเฮ็ดเวียกนี่อันค่ำมาแล้วเจ้าไปรับบ่หรือว่าเพิ่นมาเองเพิ่น
หัวหน้าเพิ่นมาส่ง
โอ
รถฮอนไดเพิ่น้มารับ
โดยโดย
เพิ่นมารับเช้าก็เพิ่นมารับแต่เช้าเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นมาก็ไปนำไม้นำตอกเพิ่นบางเทื่อมาค่ำเด้เฮาผัด
เออๆๆ
ยากเพิ่นมารับมาส่งเอาเพิ่นมีรถใหญ่
โดย เจ้าก็ช่วงนี้ก็ค่าว่าได้ลูกได้ผัวก็บ่ได้ค่อยไปไสแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
ไปก็หากินแบบซื้อข้าวต้มขนมให้เด็กน้อยกินนั่นแหละ
เออ
<laughs> หาหน่อไม้หน่อตอกก็พอได้ซื้อขนมข้าวต้มให้เด็กน้อยไปโรงเรียนบางเทื่อก็ไปโรงเรียนก็เอานำเพิ่นผู้หนึ่งสิบพัน
โดยโดย
สิบพันแหละ
อาผู้
แต่ละมื้อ สองคนนี่ก็สามพันแหละ
<laughs> เพิ่นก็แบบเพิ่นก็รักแพงลูกเต้าดีอยู่แล้วว่าเนาะเอื้อตุกเนาะ
แพง บ่นั่นดอก
โอ้โดยโดย
ตีบ่เคยตีดอกมีแต่ว่าให้เวลาผิดอะให้บอกสอนแบบอยากให้ไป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 ไว้ๆงูเข้ามาเล่นๆไว้ๆเอางัดเขาหนึ่งอะไว้เลย
โดย งัวเข้ามาแล้วได้หาโซเอ้ย <laughs> นั่นแหละเนาะบ่ว่าลูกเพิ่นลูกไผแหล้วคันว่า
<laughs>
ดื้อมาเนาะก็ให้กันแน่แหละเฮ้ย
เพิ่นให้มันก็บ่ให้แรงเพิ่นก็ย้านเราเครียด
แม่นนั่นแหละ
เมื่อทำเพิ่นก็บอกว่าเขาสิให้แรงก็บ่กล้าย้าน
<laughs>
บ่แม่นลูกเจ้าย้านเมียว่าใส่อีกว่าบ่ใส่อีก
เออคือตอนเอากับเพิ่นนี่นะแต่เด็กน้อยนี่ยังน้อยบ่คือแบบเราเลี้ยงซอยนี่เอื้อย
น้ำฝนเด้ยังน้อย
โอ้
น้ำฝนกำลังนั่ง
น้ำพุกำลังนั่ง
แม่น
ถือว่าเลี้ยงซอยกันเนาะ
แต่อยู่บ่อนเก่าพู้น
โดยเพิ่นก็ยื่นดูแลคืออาตุกว่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง
แม่น รถลังเพิ่นตะกี้ก็เอามาเที่ยวมาพี่เด้ช่วงมาในรถสีดำเพิ่นก็รถเพิ่น้
โอ
ก็จนเพจนหมุนยอด <laughs>
<laughs> โดยโดย
จึงมาได้รถคันนี้เพิ่นซื้อให้นี่เฮาก็สิทิ่มสิปาเพิ่นก็มันมันบ่ในแม่นเฮาสิบ่เออตอนตอนเฮาบ่มีเด้เฮาก็เนาะก็เพิ่งเพิ่น
แม่น แม่น ตอนบ่มีก็เพิ่นช่วยเหลือว่าติ
แม่น ข้าวน้ำ
ข้าวน้ำ
เฮาก็ไปเก็บกระโปะกระป๋องแต่ละมื้อก็บางเทื่อก็บ่กุ้มกินบางเทื่อก็มีแต่เพิ่นซื้อมาส่งให้เป็นข้าวสาร
โอ้เพิ่นก็ดีอีหลีซะเนาะเอื้อยเนาะ
เป็นปลาทูของกินแบบนี้ แต่อยู่บ้านเก่าขนมข้าวต้มเด็กน้อยจุนี่อีก
อืม โดย
เทื่อไปเฮ็ดเวียกว่างงานวันทะนี่ก็ของอยู่ของกินของกินแบบเพิ่นไปลงไปหน่อไม้ไปหยังอยู่ในห้านไปกางตอกกางเต็นท์กางเต็นท์เพิ่นก็กางพอเต็นท์ก็เต็นท์ซุเพิ่น
โอ้ตอนขึ้นเรือนใหม่กางเต็นท์เจ้าเพิ่นมาส่ง
แม่น แม่นแหละเต็นท์ก็ของมัน
เออ
ก็หัวหน้าเพิ่นเลยนะเต็นท์
โดยโดย
เพิ่นก็
น้องแอน้อยนั่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> อีกึดอยู่แล้วก็ได้ค่ะบ่ได้บ่ได้บ่ติงนะนะบ่ได้คืนนี่ได้
เอ อ เฮาก็แวะมาหลิ้นนำเจ้ามื้อนี้หั้นนะเพราะว่าบ่เท่เพิ่นมาหาเอื้อตุกก่อนเพิ่นว่า
ก็ได้ยินว่าน้องเขามีไข้เพิ่นเว้าอยู่
ไข้ไผก็ได้เฮาก็ไข้นั่นแหละเนาะเพิ่นก็
อืมอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
แม่นแม่นแม่นสิได้กลับปะแล้วเอื้อตุกเอ้ยบัดนี้เนาะมาแวะถาม
ลงได้จักว่า เจ้าก็ลงได้พามีเอ้ย
ลงบ่
ลงหน่อยหนึ่ง
ลงสองสาม
แบบ
โลพู้นแหละหั้นน่ะ
แม่นแบบต่างโลดแบบสีก็จะตกๆเลย
แม่นไข้เนาะไปก็
แม่นนั่นแหละไข้ทั้งไข้ทั้งไอบ่ว่าไผแหละ
แม่นน้องโชคตั้งใจเรียนเด้อน้องโชคเด้อ
พยาน โดย
โดย
เรียนเก่ง
อันอยากเป็นหยังเกาะน้องโชคเพิ่นเว้าว่าสิเป็นหยังเกาะถ้าว่าเรียนจบนี่
อยากเป็นหยังฮะบ่
น้องแอน้อยเด้ซะตอนนั้นจะว่าอยากเป็นหยังจื้อบ่ ที่จะบอกข้อยตอนนั้นอยากเป็นตำรวจบ่จะเว้านะเอาอย่าเลย
เขาบ่เอาดอกคนเตี้ย <laughs> คนเตี้ยเขาบ่เอาดอกลูก <laughs> คือโชคดีจะได้อยู่
เออ อ่ะกลับก่อนเอ้ยตุกเอ้ยเนาะดีใจนำที่ว่าอ่ามีลูกมีผัวที่ว่าเพิ่นเลี้ยงอ่าดูแลอยู่พออยู่พอกินเอ้ยตุกเอ้ยเนาะ
โดย ก็พอได้กินน้ำเพิ่นแม่น
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในก็อัน จะสิเข้ามาหาใหม่
แม่น
มาเยี่ยมมายาม
บ่มีหยังฝากคนใดพะมี <laughs> ก็ว่าหน่อไม้ก็คือสิได้กินคือกันอยู่หน่อไม้น่ะต่อก็เผ็ดมันก็บ่มี
โอ้บ่เป็นหยัง อ่า โดย อันนี้ยังสิต่อออกคือเก่าบ่เอ่ยอันนี้นะ
ยังสิต่อคือเก่าหั้นแหละถ้าหมดผลหมดแรงก็ไม้ตอกของตาก็มีครบหมดแหละ
อื ม ต่อเติมอันนี้ก็เป็นเงินเพิ่นบ่อันนี้ฮะเงินอ้ายเพิ่นนี่บ่
แม่น
อื
อืมของเพิ่นไม้นี่ก็แม่นมีแต่ถ้าตกแลงก็เพิ่นหาเงินมาเก็บเพิ่นว่าเพิ่นจั่งสิก่อออกพอได้บ่อนแม่นรถให้เด็กน้อยนั่งเล่นเย็นนี้
ม โดย คืออันเก็บโฮมนี่เป็นเงินเงินเพิ่นแล้วก็สิต่อเติมออก
แม่นแบบว่าเงินเวียกเพิ่นนั่นแหละบางเทื่อขาดนั่น้ขาดนี่แหละไปเอาอยู่ร้านเพิ่นมาก่อนนะก็ได้เป็นไม้ตอกตัวใดบ่พอ
โอ โดยโดยโดย อ่าดีแหละเนาะ
แม่น
เฮ็ดบ่อนอันดังฟืนดังไฟนี่เจ้าดังอยู่นอกบ่ไฟแต่ละมื้อนี่นะ
ดังอยู่พู้น
บ่กล้าให้อยู่ในเนาะมันอันนั้นอย่ามันดำบ่
บ่แม่นมันก็อูมันก็ดำแฮ่งก็นั่นแหละ
โดยโดยอาจังได้กลับก่อนเด้อเนาะสบายดี
ขออวยพรให้น้องพามีอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เซาเจ็บเซาไข้เด้อเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพามีเด้
โดย
อร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ <chuckles>